รัฐบาลได้ติดตามความก้าวหน้าในการเตรียมพร้อมประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับให้มีการกำหนดกรอบเวลาและวิธีปฏิบัติให้ชัดเจน พร้อมกับมอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ประชาชนได้เห็นประโยชน์ที่จะได้รับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานรับฟังบรรยายสรุปความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมประเทศไทย ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่ทำเนียบรัฐบาล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานความคืบหน้า 3 เสาหลัก ทั้งการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม ซึ่งคืบหน้าไปแล้ว90%และจะมีความพร้อมภายในปลายปีนี้ โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีแต่ละด้าน ดูแลกำกับความคืบหน้าในทุกด้าน รวมทั้งต้องกำหนดวิสัยทัศน์ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2568 ให้มีความครบถ้วนกำหนดวิธีดำเนินการให้ชัดเจน และชี้แจงประชาชนถึงประโยชน์ที่จะได้รับ ด้านร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมายาลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศ ปรับโครงสร้างให้การทำงานสอดคล้องกับการกำหนดวิสัยทัศน์ 10 ปี ซึ่งนายกรัฐมนตรีกำชับให้เสาการเมืองและความมั่นคง ให้ความสำคัญเรื่องของการแก้ไขปัญหาการข้ามจุดผ่านแดนโดยผิดกฎหมายเป็นหลัก ขณะที่เสาเศรษฐกิจให้เน้นถึงการดูแลเรื่องวีซ่าและการผ่านแดน ส่วนเสาสังคมและวัฒนธรรมนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ชี้แจงต่อประชาชนให้เข้าใจถึงการเป็นพลเมืองอาเซียนและประโยชน์ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนพร้อมให้เร่งพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านภาษาต่างประเทศ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแนวทางความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าค้าสัตว์ป่าการเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดและปัญหาการค้ามนุษย์